เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวยายทำเอง เดี๋ยววันเสาร์นี่จะเข้าจะให้เขาทำหนึ่งก็ อืมก็เอาเงินมาแต่นี้ไปห้าพัน เที่ยวไหนไปก่อนให้ไปเลย
ธนาคารนะ
ครับ
ก็มีโลโก้ของธนาคารเนี่ย แต่โลโก้นี่มันจะ สร้างกันเองเนี่ยกันเอง
ครับ
ครับ ปี วันที่สิบหกตุลาคมสองห้าห้าหนึ่ง นะครับเพื่อน ที่ทำงานเป็นพนักงานของธนาคาร ขอให้ผมไปกู้วงเงินหนึ่งแสนบาท นะครับ ต่อมาเพื่อนผมก็ผิดนัด นะครับผิดนัด ไม่จ่าย ครับซึ่งเพื่อนผมเนี่ยก็กู้สามสัญญา รวมกับสัญญาของผมเป็นสัญญาที่สาม สัญญาหนึ่งสัญญาสองใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันของเพื่อนผม นะครับแล้วก็ของผมเนี่ยใช้บุคคลค้ำโดยที่ไม่ใช้โฉนด ที่ดิน ครับ ต่อมา ปีห้าสามนะครับปีห้าสามแล้วก็ ทางธนาคารก็ได้ดำเนินการขายหนี้ที่ผมค้ำตอนแรกคือหนึ่งแสนบาทโฉนดที่ดินผมไปจำนองเขาก็ไป ไปทำหนังสือไปขอ เพื่อมาให้บังคับคดีจะขายทอดตลาดประมาณนี้ครับ ตอนนี้โฉนดที่ดินของผมอยู่ที่บังคับคดีจังหวัดเชียงรายครับ ไป ทำประนีประนอม ยอมชำระหนี้ ภายในหกเดือน นะครับภายในหกเดือน แต่ต่อมาภายในสามเดือนกับห้าวัน นะครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา จำกัดมหาชนเนี่ยได้ทำการ ชำระหนี้โดยการปิดบัญชีนะครับ แต่เมื่อปิดบัญชีไปแล้วแต่บริษัทชาสแตนดาร์ดชาร์เตอร์เนี่ย นะครับ ก็ยัง บังคับ ใช้หลักการบังคับ บังคับคดีเพื่อที่จะ ขายทอดตลาดครับเพื่อขายทอดตลาดเพื่อจะเอา มาชำระหนี้ก็โดยวิธีไหนก็ไม่ทราบเพราะว่าผมได้ปิดบัญชีไปแล้วเขาก็ออกหนังสือยืนยันชี้แจงว่าได้ปิดบัญชีไปแล้ว ทีนี้ในการออกหนังสือเนี่ยทางธนาคารเขาก็บอกว่า เป็นหนังสือ เป็นหนังสือลายลักษณ์อักษรที่ออกจากธนาคารมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทางทนายของบริษัทสแตนดาร์ดชาร์เตอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกระดาษแผ่นเดียวผมก็ไม่สบายใจเพราะว่าบ้านหลังนี้ผมสร้างให้แม่ผมอยู่ นะครับฉะนั้นแม่ผมก็ กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนกันผมก็พยายามที่ทำหนังสือไปแจ้งให้กับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาเพื่อ ถอนการบังคับคดี แต่ตอนนี้ประมาณ สี่สิบห้า วันแล้วก็ยังเพิกเฉย นะครับ ก็ผมไม่รู้ว่า จะหาวิธีไหนก็เลยติดต่อทาง พี่ๆนักข่าวนะ นี้เป็นประกาศนะครับ ขายทอดตลาด ครั้งแรกของ บังคับคดีจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งผมก็ไปดำเนินการ อายัดไว้ก่อนนะครับ ครับจะดูขายทอดตลาดเนี่ยครับนะพ่อผมแบ่งเป็นสองแปลงเนาะ แปลงเป็นสองแปลง ครับแปลงละหนึ่งงานกว่านะครับ หนึ่งคดีล้มละลาย ครับ ผมไปขึ้นศาล อ่าเขาเรียกว่าอะไรศาลนะ ศาลล้มละลายกลางกรุงเทพ ครับ ก็ไปดำเนินการจนที่ศาลเขายกฟ้อง เพราะว่าหนี้ไม่ถึงหนึ่งล้านบาทครับ แล้วก็ผมก็นึกว่าจบ เขาก็ยังมาฟ้องยึดเนี่ยครับ ยึด ยึดทรัพย์อีกครับ ซึ่งก็ ถ้าถือแล้วก็น่าจะ รุนแรงอยู่นะครับ ในการในการปฏิบัติกับผมครับ ทั้งสองศาลครับ ซึ่งก็